สอนวาดแฟรงกี้จากเรื่อง One Piece by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหน้าก่อนค่ะ วาดวงกลมขึ้นมา จากนั้นเติมคางค่อนข้างยาวหน่อยนะคะคนนี้ นี่ค่ะจะได้เป็นลักษณะนี้ ขีดกากบาทเพื่อมาร์กจุดคิ้วเนี่ยค่ะ ดวงตา จมูกตรงนี้ แล้วก็ปากนะคะจะยิ้มฉีกวงกว้างเลยมาถึงนี่นะคะ ทีนี้เราจะใส่คิ้วก่อนค่ะ แล้วก็ดวงตาจะติดกับคิ้วไปเลย ตาอีกข้างก็เช่นกันค่ะ จากนั้นก็วาดเป็นจมูกค่ะ เนี่ยค่ะ คือเขาเป็นมนุษย์ไซบอร์กนะคะ ดังนั้นคือ อ่า อวัยวะในร่างกายหลายส่วนก็จะถูกดัดแปลงให้เป็นเครื่องจักรกลนะคะ หน้าค่ะ แล้วก็วาดมาที่ปาก คางนะคะก็จะมีสามแฉกเลยนะคะ จากนั้นก็วาดขึ้นไปแล้วก็จะมีจร จรมาลักษณะเป็นเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใบหู จากนั้นก็เป็นแว่นกันแดดนะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาขาดไม่ได้เลยเนาะ กับโคล่า อ่า แต่ว่าในรูปจะมีแค่แว่นกันแดดนะคะ ไม่ได้วาดโคล่าด้วย อ่า ทรงผมนะคะ ก็จะช่วงนี้จะเป็น อ่า ผมเกรียนนะคะ เนี่ยค่ะ ไถออกหมดเลย ประมาณนี้ คอจะใหญ่ๆเลยนะคะ ค่อนข้างใหญ่เลย ก็คอนะคะ วาดลงมาแบบนี้เลย จากนั้นก็จะมีเนี่ยค่ะ รอยผ่านะคะ รอยผ่ารอยเย็บแผลยาวลงมาเลยค่ะ แล้วก็เป็นกระดูกไหปลาร้าค่ะ ค่อนข้างเห็นชัด แล้วก็ตรงช่วงอกนะคะ กล้ามอกนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อลำคอ โอเค หลังจากใส่รอยเย็บเสร็จแล้วก็มาวาดเสื้อค่ะ เสื้อของเขาก็จะเป็นลักษณะเสื้อฮาวายหลากสีนะคะ ก็คอเสื้อค่ะ โอเค ทีนี้มาที่ตรงส่วนแขนค่ะ แขนก็จะถูกดัดแปลงให้มีตัวจักรกลมาเพิ่มตรงแขนนะคะ เป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆ ในส่วนนี้ก็เนี่ยค่ะ จะมีพร็อพตัวเครื่องจักร กลมๆ สองข้างเลยนะคะ จะมีชื่อรุ่นด้วยนะคะ ก็คือ B บี เอฟ สามสิบเจ็ด ไว้ที่แขนของเขาทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นก็เติมพวกลวดลายของเสื้อฮาวายค่ะ เป็นลายต้นมะพร้าวนะคะ เราจะมาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมหรือดินสอไม้สี สีดำอะไรพวกนี้ค่ะ ก็วาดตามเส้นที่เราร่างกันได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างทั้งหมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำแค่ตรงส่วนของแว่นกันแดดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แฟรงกี้ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะ